No no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นและเพลียรักษาแต่เขาไม่รู้ดีถ้ามัวพวกยาก็แย่ดีสภาพ อย่าหาทำสักเก้ายกเดียคือ anti-drug เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสัก เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
เกรกลิงพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเกตอย่าเสียสาวอย่าเจสโน4 คูณ 100เทอร์โบไม่ว่าน้ำไม่เม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันคาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธครั้งเรียนยังดีกว่าคลั่งยาเพอเขาเส้นโอ้โหขึ้นมาวนยอมเป็นทาส ไอพวกยาเสพติด
สักเก้ายกเดียคือ anti-drug เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยาบอกให้ลองดู เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟัง สักเก้ายกเดียคือ anti-drug พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดโรงเรียนบ้านคำสำราญครับ
ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรอง
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือเป็นการขอบคุณท่านรองอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นรายการ
การมอบเครื่องเสียงนะครับ โอ้ย แต่นายกมอบทุกโรงเรียนเนี่ยเด้ออย่ามานับหนึ่งหม่องเดียวเลยนะ
เรียน